ยิงพิษตัวเท่านี้นะ คนนะ ผมยิงพิษ มันมาใกล้ๆเนาะเกือบ กัดหัวในโปรตีนเนาะ สวัสดีครับ กับบรรยากาศ ช่วงเย็นนะ วันนี้ มาออกหมายนะออกหมาย เป็นหมายตามคล้ายๆห้วยคล้ายๆคลองนะน้ำใกล้จะแห้ง เป็นทิวป่ายาป่ายาขนป่ายาคายังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้เลยว่าจะมีแต้มไหมคืนนี้ รอดูเลย let's go เอา ดูชัดๆทุกคนเห็นหมายไหมเนี่ย เป็นคลองห้วย น้ำแห้งแล้ว อ่ะ ป่ายาคาโอ้ยคันเทนาอย่างสูงอย่างใหญ่ ยาวไปประมาณห้าร้อยเมตร เนี่ยผมมาทำทางไว้แล้วนี่เห็นไหมผมมาถางทางนะ ผมมากองเข่ามาอ่อยเข่านะ เพื่อที่จะเดินยิงนะ ดู ดูรอยมันวิ่งก็ดินทราย นี่ ดูรอยตีมันวิ่งก็ดินทราย ล็อกคอกเลย กระโอ้ ไม่รู้ว่าจะมีแต้มไหมนะ รอยเข้ามาเล่นแล้วด่านะโอ้โหดูรอยตีมันตัว มันคือจะมาเล่นดินทรายแล้วนะดูเบิ่งทรงมันเนี่ย โอเคนะ ผมก็ดักกลับเสร็จแล้วนะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงตรงก็ขี่ตะวันอย่างสวย ผมดักนี่ เออไปดูไปดูไปดู กองข่าวยิงด่าวันเนี่ย รู้รถจอดอยู่นั่น หมายอย่างสวยหมายเนี่ย ขี่มีแต่เท่านิ้วก้อยนู่นแล้วเอาเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นผลไหมคืนนี้ โอเครู้เรื่อง เอาแต้มแรกมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้วป๊าดเกือบพิษ ตะแคงยิงขาเดี่ยวตะแคงยิงขาเดี่ยว เอาสุดเอื้อม อันนี้หนูด้อยจริงเด้อพี่น้อง หนูด้อยยิง อืม เอา แต้มแรกพี่น้อง สองทุ่ม มีหนูนะแต่ว่าไม่ซูนบ่วง นี่ดักบ่วงไว้ หนูรูบ่วง ต้องดอยยิงเอา ผิดพี่น้องผิด เอา แต้มที่สองพี่น้อง แม่วิ่งมาตะกี้นี่ ไม่ได้เปิดกล้อง ผมยิงพิษไปตัวยังใหญ่ ทาง <clears throat> นั้นน่ะสามแต้ม ตัวนี้ก็คือ ใหญ่เลยแหละใหญ่เลยแหละ โอ้ ไม่น่าผิดเลยเว้ย ตัวนี้สั่นตอกเข่าด้วยพี่น้อง สั่นตอกเข่า เอาก้อนเอาก้อนตัวมันใหญ่แล้วมันจะหลุด สักก่อนเนาะ โอ้แซมเลย ถือว่าใหญ่เลยแหละ จังใหญ่เลย หมูป่านี่มีแต่คักๆโอ้ คนนี้ เอาแขนผม วัดก็แขนผมดู วัดก็แขนผมดู อืม เอา เดี๋ยวผมจะเอาลูกผาออกก่อนแล้วมาเทียบให้ดู โอเค พี่น้องเอาลูกผาออกแล้วเป้า ใหญ่กว่าตัวแรกยิก ตอกหมานพานกบ แผงอิทธิฤทธิ์อีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวผมเอาตัวแรกเทียบให้ดู ตัวแรกเทียบดู ว่าตัวแรกใหญ่แล้วนะ ตัวนี้ใหญ่มาก ตัวแรก โอ้ตัวแรกโดนน้อยไปแล้วเนี่ย คนเห็นไหม ตัวแรกว่าผมว่าใหญ่แล้ว ตัวนี้ใหญ่กว่า ยิงพิษตัวเท่านี้แล้วทุกคนนะ ผมยิงพิษ มันมาใกล้ๆเนาะเกือบ กัดหัวในโป้ตีนเนาะ มาตกใจกระโดดมาบล็อกโอ้ตายตาย มาดูอีกข้างโอ้โห วัวแมว โอ้ ไม่ใช่จะเป็นโลแล้วนี้ตัวนี้หืม ถึงไหมนะหน้าถึงไหม อืม คนละไส้เลยอ่ะว่าตัวนี้ใหญ่แล้วนะ เจอตัวนี้มาโอ้โห เอ้าหมาน ตัวใหญ่ตะกี้ผมยืนสั่นตรงนี้แหละ มันวิ่งมาฝั่งนู้น ค่อยๆด้อยมาค่อยๆด้อยมาค่อยๆด้อยมาแบบ ตะกี้มาอยู่ตรงนี้ ตรงตีนผมเลยผมไม่ยิงมันกลัวพิษนะแหมเลื่อนไปนู่นก่อนเพราะระยะผาส่ง เออคือไป แต้มที่สามพี่น้องแต้มที่สาม แต้มที่สามพี่น้องแจ๋ว โอ้หมานละหมานละหมดเนี่ย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาสรุปกัน ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่ม หมาย สวยๆ ทั้งหมด ตอนนี้ได้สามแต้มนะได้สามแต้ม แล้วมาดูกัน โห ใส่สวยๆเลย น้อยตัวนี้ ใส่สวยมาก สองแต้มแล้ว สามแต้ม เอา คักๆเลย สามแต้มคักๆวันนี้ นะ ดอดยิงได้ตัวนึงนะดอยยิง กองเขา นะ ที่แรกคิดว่าตอกพานกบจะไม่ทำงานนะที่ไหนได้ทำงานสองแต้มใหญ่ๆเลยโอ้ ตอกหมานพานกบนะ ขอบคุณนักกบมาก ที่จัด ตอกเทพมาให้นะแล้วก็ สไนเปอร์ช่างประกรณ์เออ มีแต่เทพ มาวันนี้นะ โอเค แจ๋ว